วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 บอสตันเซลติกเอาชนะไมอามี่ฮีตขาดลอย 110-97 คะแนน ในศึกบาสเกตบอล NBA ในรอบชิงชนะเลิศสายตะวันออกที่สนาม TD Garden และตอนนี้บอสตันยังมีความหวังว่าจะเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ NBA ที่สามารถพลิกชนะซีรีส์0-3 เกม โดยสถิติทีมที่เผชิญสถานการณ์แพ้ 150 ครั้งรวด ก่อนที่จะย้ายไปสู้กันที่คาเซยาเซ็นเตอร์ในเกมที่ 6 ค่ะ ด้านจิมมี่บัตเลอร์ฟอร์เวิร์ดฮีตถือว่าเป็นผู้ที่มีสกอร์ต่ำที่สุดในเพลย์ออฟของฤดูกาลนี้อยู่ที่ 14 แต้ม 5 รีบาวด์จากที่ทำคะแนนให้ทีมทำได้เพียง 16 แต้ม ในเวลาต่อมาของการแข่งขัน ดันแคนโรบินสันทำคะแนนให้ทีมได้อีก 18 แต้ม บวกของเดิมอีก 16 แต้ม 8 รีบาวด์และในการเจอกันระหว่างเซลติกกับฮีตทางด้านเซลติกสามารถเอาชนะฮีตไปได้ โดยในระหว่างการแข่งขัน ถึงแม้ว่าฮีตจะพยายามลดช่องว่างของสกอร์ แต่ก็ถูกบอสตันทิ้งห่างมากถึง 20 แต้ม ในช่วงครึ่งแรกของการแข่งขัน และทางบอสตันดีกรีแชมป์ 17 สมัย ได้ลูกยิง 3 คะแนนหนีไปเป็น 96-72 ในควอเตอร์ที่ 4 ทำให้บอสตันชนะฮีต2-3 เกม ในเกมนี้เอริก สปอลเอลตาเฮดโค้ชไมอามี่เลือกคายลาวรี่กาจ่ายตัวเก่าเป็นตัวจริงเกมแรกแทนวินเซนต์ตัวสกอร์สูงสุดอันดับ 3 ของฮีตเฉพาะเพย์ออฟเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายตั้งแต่ท้ายเกม 4 จึงกระทบต่อเกมบุกไมอามี่ถูกเกมป้องกันของเซลติกเล่นงานจนเสีย 17 แต้มจาก 10 เทิร์นโอเวอร์แค่ครึ่งแรกค่ะ